สำหรับวันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางมาจังหวัดน่านนะครับ เรายังอยู่ในตัวเมืองจังหวัดน่านนะครับวันนี้ พวกเราก็ตื่นแต่เช้ามาทำบุญใส่บาตรกันก่อนเลยครับ วันนี้พวกเราจะเดินทางจากตัวเมืองจังหวัดน่าน ปลายทางอยู่ที่ดอยเสมอดาว อุทยานแห่งชาติศรีน่าน อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ จะแวะที่ไหนกันบ้างโปรดติดตามนะครับ ก่อนออกเดินทางเราก็มาแวะทานกาแฟที่ร้านจ้างน่าน หรือช้างน่านนั่นเองครับ มีขนมปังโฮมเมดอบร้อนๆใหม่ๆ เดินเข้ามาหอมกรุ่นไปหมดทั้งร้านเลยครับ ที่แรกที่เรามาแวะก็คือวัดถ้ำเชตวัน หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดครูบาน้อยครับ ทางเข้าร่มรื่นดีจังเลยครับ วัดสวยงามมาก อาคารเป็นลักษณะศิลปะล้านนา
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพของวัดที่ชื่อว่าวัดเชตวันนะคะ เออเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างโดดเด่นสวยงามมากเลยนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอนาน้อยค่ะ จังหวัดน่าน วัดนี้นะคะที่ขึ้นชื่อคือท่านครูบาน้อยนะคะ เป็นเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดน่านเนี่ยที่ท่านมีชื่อเสียงในการทำวัดปฏิบัตินะคะ ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นเวลา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน แล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อมากสำหรับสำหรับครูบาองค์นี้นะคะ แล้วก็ชาวบ้านรวมทั้งท้องถิ่นเนี่ยได้จัดสร้างวัดนะคะ มีสถาปัตยกรรมประติมากรรมที่งดงาม นอกจากวัดแล้วก็ยังมีในส่วนของถ้ำจะเห็นว่าโซนเล็กโซนน้อยของของทางวัดนี้ค่ะ มีการลงรายละเอียดของของงานตกแต่งนะคะ แม้กระทั่งตัวดอกไม้พุ่มที่ใช้บูชาดอกไม้เงินดอกไม้ทองเนี่ยนะคะ มีตามจุดต่างๆเยอะมากเลย เอ่อเป็นวัดที่อยู่เนินเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิพระเนอะที่นี่มีพระมีเณรเยอะเลยค่ะ และด้านในอะค่ะด้านในจะเป็นโบสถ์ นะคะเป็นเออขอโทษค่ะเป็นเป็นวิหารเป็นพระวิหารแล้วก็มีพระประธานอยู่ ไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นอันซีนของจังหวัดน่านอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นแห่งใหม่ที่ ยังไม่ค่อยได้เห็นตามสื่อเยอะนะคะ นี่แนะนำเลยนะคะวัดเชตวันมาเที่ยวกันค่ะ อยู่ในหุบเขาซึ่งเข้ามาลึกพอสมควรนะคะแต่บอกเลยว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะสวยมากจริงๆ
วัดนี้ยังมีถ้ำอยู่บนภูเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกัน ทางขึ้นชันพอสมควรเลย ผู้สูงอายุต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ควรพาเพื่อนขึ้นมาด้วยนะครับ นี่เห็นปากทางเข้าถ้ำดูเล็กนิดเดียวนะครับ พอเข้ามาใหญ่มากเลย นี่ยังมีทางขึ้นขึ้นมาข้างบนอีก เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวกันครับ โอ้โห ตรงนี้ทางขึ้นชันมากเลยครับ เสียวเลย ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีรูปปั้นครูบาประดิษฐานอยู่ เราก็เดินทางต่อไปยังเสาดินนาน้อย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณที่เรียกว่าเสาดินนาน้อยค่ะ เสาดินนาน้อยคืออะไร เสาดินนาน้อยคือ เอ่อ มีลักษณะคล้ายๆกับแพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่นะคะ จากหลักฐานทางธรณีวิทยานะคะพบว่าเสาดินนาน้อยเนี่ย จะเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในยุคประมาณ สามหมื่น สาม ประมาณ สามหมื่น ปีมาแล้วอะค่ะ และรวมถึงการกัดเซาะของ น้ำแล้วก็ลมตามธรรมชาตินะคะทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ค่ะก็มีการยกตัวของดินแล้วก็เปลือกโลกขึ้นมามันจะมีลักษณะที่ดูสวยแปลกตานะคะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งอันซีนในจังหวัดน่านนะคะเขาหมายถึง มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือนักธรณีวิทยาบอกว่า พื้นที่แถวแถบนี้เดิมน่าจะน่าจะเคยเป็นทะเลมาก่อนนะคะ แล้วก็มีการพบบันทึกหลักฐานต่างๆรวมทั้งกำไลหินโบราณต่างๆเนี่ย ในบริเวณนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านเนี่ยค่ะ ว่าแถบนี้มันเป็นที่อยู่ของยุคของมนุษย์ยุคหินเก่าด้วย น่าสนใจมากเลยนะคะบริเวณนี้ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะน่าจะมีจุด acting ถ่ายรูปสวยๆได้เยอะเลยค่ะเชิญเลยค่ะ จุดนี้นะคะเรียกว่าคอกเสือค่ะคอกเสือเนี่ย เอ่อเป็นสถานที่ที่อยู่ติดกับเสาดินนาน้อยเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปนะคะคอกเสือมีความโดดเด่นมากทางธรรมชาติที่งดงามมากเลยนะคะที่นี่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะจังหวัดน่าน หลายๆคนคิดว่าไปถึงอุทยานศรีน่านแล้วอ่ะจะต้องเป็นเรื่องของดอยเสมอดาวนะคะแต่เราขอบอกเลยค่ะว่าระหว่างทางเนี่ยเราสามารถแวะ เสาดินนาน้อยรวมทั้งคอกเสือมาเดินเล่นหรือว่าจะไปก่อนหรือไปทีหลังที่จะไป ดอยเสมอดาวได้เลยนะคะคอกเสือเนี่ยอยู่ที่ตำบลเชียงของนะคะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน ที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะ เนินดิน นะคะที่ ที่ยุบลงไปนะคะที่ที่ยุบลงไปประมาณสิบเมตรแล้วก็เราสามารถเดินลงไปดูสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่เป็นเนินดินสูงๆขึ้นมาได้นะคะเดินลงไปแล้วก็จะเห็นวิวทางสูง ชาวบ้านเล่าว่าทำไมถึงเรียกว่าคอกเสือบริเวณนี้เมื่อก่อนเนี่ยค่ะเขาเล่ากันว่ามันเป็นจุดที่ จุดที่เสือ อาศัยอยู่กันมากแล้วก็เสือเหล่านี้เนี่ยก็จะ ขโมยพวก วัวควายหมูหมา ของชาวบ้านเนี่ยค่ะลากมากินบริเวณที่มันเป็นที่มันเป็นที่อยู่อาศัยตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่ง ในเรื่องเล่าก็บอกว่าเขาก็เลยชาวบ้านก็เลยช่วยกันล้อม เสือ กลุ่มนั้นเนี่ยค่ะตกลงมาที่บริเวณคอกเสือตรงเนี้ยแล้วก็ช่วยกัน เนอะ ทำร้ายเขาเรียกว่าอะไรนะจัดการเสือกลุ่มนี้เพื่อที่จะ หมดภัย สำหรับ ขโมย นะคะเจ้าตัวเจ้าหัวขโมยตัวร้ายก็เลยเรียกกันต่อๆมาว่าตรงนี้ก็คือคอกเสือเป็นที่กำจัดเสือ เรามาถึงดอยเรามาถึงดอยเสมอดาวแล้วนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะเราสามารถใช้ตั๋วที่ทางเข้าตั้งแต่เสาดินนาน้อยนะคะเข้ามาที่นี้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเพราะว่าถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติเดียวกันนะคะ ดอยเสมอดาว ใฝ่ฝันมานานแล้วค่ะว่าจะมาจับดาวที่ดอยเสมอดาวเราใกล้ดวงดาวมากนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ลานกลางเต็นท์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนเขาบอกว่าจะไปเห็นผาหัวสิง แต่ว่าถ้าเราจะดูพระอาทิตย์ตกดินของเย็นนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกฟากหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปทางผาหัวสิงก่อนนะคะ เดินขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็จะมีเป็นเหมือนลานดินที่ปลูกต้นหญ้านะคะเขียวชอุ่มสวยงาม ก็ว่ากลางคืนที่นี่นะกลางเต็นท์เนี่ยคุณสามารถมองเห็นนาเอ่อทางช้างเผือกได้เลยนะคะ ตรงนี้แต่เราคงไม่ได้นอนที่นี่
ได้ยินเสียงแผ่ว แววแววอยู่ในใจฉัน เช่นนี้ทุกวัน เสียงนั้นมาจากหัวใจ เป็นเช่นนี้ทุกครั้งที่ยังดังอยู่ในหัวใจ เหมือนว่าใจ เรียกร้องไปตามหา ได้ยินเสียงเพลง บรรเลงอยู่ในใจฉัน เช่นนี้ทุกวัน เพลงนั้นลอยข้ามฟ้าไป เพียงสองเราที่ได้ยินเพียงสองเราที่เข้าใจ เสียงหัวใจ รำร้องตามเสียงดนตรี พอขึ้นมารู้สึกเลยว่าอากาศมันเย็นเลยครับ เป็นไงล่ะ งงไปเลยสิท่า พอขึ้นมารู้สึกเย็นเลยนะ
สูง
โอ้โหสวยมาก
นั่ง
มาพูดยืนนี่กันดิแล้วพี่จะถ่ายไปข้างนอกเลย เอาพูดหน่อย
เป็นจุดที่สูงที่สุดของดอยเสมอดาวแล้วค่ะ ตรงจุดนี้ จะเห็น
ที่ข้างหน้า
วิว พาโนรามามากๆเลยค่ะ สวยมาก
นั่นหัวสิง
นั่นคือผาหัวสิง ตรงนี้สิคะ ช่วงนี้คือหมอกกำลังลงเลยเนอะ
สุดยอด
เช้าๆจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจองตรงนี้ไว้ พรุ่งนี้เราจะมาตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น บนดอยเสมอดาวมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันสามารถดูได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวจะไปเดิน
มันมีสองจุด ที่ที่สามารถ ดูพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้ ในการขึ้นมาดอยทีเดียว
แม้ เธอนั้น จะอยู่ไกลไม่หวั่น คิดถึงกัน ยังข้ามขอบฟ้ากันไป แม้ว่าวัน จะห่างเหินเท่าไร แต่ไม่รู้ทำไม เสียงดังของหัวใจให้คิดถึงกันทุกที ไกลเท่าไร ตอนนี้เราก็เดินทางมาทางทิศตะวันตกประมาณสามร้อยเมตรนะครับเพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกดิน ไกลเท่าไร ฉันจะไปตามหา ให้เธอรู้ว่าที่นั้นสวยงามเพียงใด มีดอกไม้ให้ได้ชม มีสายลมพัดกลิ่นหอมไกล มีเสียงหัวใจ สองเรากับเสียงดนตรี และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเรายังเที่ยวอยู่ที่จังหวัดน่านอีกหนึ่งวันนะครับ